ครับวันนี้นะครับเป็นมือนะครับหนึ่งคำอันแรกหนึ่งคำเราไปใช่เป็นบ่ฮะครับไอ้แรกให้มันขืนก่อนครับตักบาตรเทโวพี่น้องนี่คือเจ้าบ้านโนนพยอมหมู่ที่แปดที่สว่างพุทธใจร้อยเอ็ดนะครับบ้านน้อยกะเหตุตามหน่อยเนาะพี่น้องเนาะครับกะชุมชนหน่อยนะครับโนนพยอมนี่มีสามสิบกว่าหลังคาเศษๆนะครับกะเป็นมาตักบาตรเทโวหน่อยพะนะนะครับออกพรรษาพระเจ้ากตักบาตรเทโวพี่น้องหลังจากที่นะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับจำพรรษาครบสามเดือนเต็มบริบูรณ์นะครับกะบ้านใหญ่เพิ่นกัดจัดใหญ่บ้านน้อยกะเฮ็ดน้อยเนาะพี่น้องเนาะครับครับถึงจะเป็นบ้านน้อยกะเฮ็ดตามบ้านน้อยโอ้ว่าบ้านน้อยคนประชากรในหมู่บ้านมีประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคนพี่น้องผู้เก่าสิบแปดกำลังม่านอยู่สิออกอยู่ที่หาเดือนนี่แหละฟังเสียงเบานะครับนี่คือพี่น้องในชุมชนบ้านโนนพยอมนะครับหมู่แปดที่สว่างบนใจร้อยเอ็ดนะครับบรรยากาศสดชื่นดีอากาศกับพ่อพอดีพี่น้องพอดีกับฟังเราไปนำจากหน่อย
มาส่งมนุษย์โลกอยู่ทรงทางที่พวกหมู่เฮาได้เตรียมข้าวตอกต้มขนมห่อเตรียมหาใส่บาตรองค์เทวาเทวาดอกหมู่เทโวเจ้าลงมานำผู้โทเงาฝูงเทโวเสด็จทรงลงมาโลกลุ่มไต่กะวันนี้ดอกดังกันเป็นมาแต่มือนั่นเพิ่นตักบาตรเทโวออกพรรษาลาสงนอพระองค์ปางกีเดือนสิบเอ็ดเพ่งนี้ดอกปีสางนางป่าเทวดาอยู่ดา
ครับด้วยความเคารพเจ้าของภาพและสถานที่พี่น้องด้วยความเคารพเจ้าของเสียงเพลงเสียงหมอลำนะครับขออนุญาตเด้อนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์
มาเยี่ยมมนุษย์คนไผกะแตกจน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  มนุษย์โลกหรือผี
ครับ คงสิว่าว่ากันดอกเนาะ
ธรณีอินพรหมหมู่ยมถ้วยไทยโลกยินดียินใดไผมันสมซืนหกหมื่นโลกกะธาท่วมสวงสั้นดอกซืนแซวสิบเอ็ดเพ่งนี้แล้วพญานาคนาคาขุดจุดบังไฟในโค้งบอกหมู่คนเฮาพร้อมฝูงนาคาพญาน้อมจุดบังไฟมาฝากพญานาคเพิ่นเอิ้นอยู่ในนามดอกแม่คงเมืองหนองคายซาโปงซาโป ง ดอกเศร้าโลกตะลึงเงือดพ้นพิสัยบึงการดอกวังลำธารล้น
เป็นถึงสิเป็นบ้านน้อยนะครับคนหน่อยแต่ว่าก็
ฝูงผู้คนเหนือไต ลำไหลไปยาวยาว
นะครับทำบุญด้วยใจนะครับ
สะพานใหม่ไทยลาว
อ่า นี่คือ
มิตรภาพเกิดขึ้นแล้วไก่ง่ายข้ามฝั่งลาวบ่ท่านเห็นกะให้เฝ้าไปเบิ่งลำโขง
เรียกว่าตักบาตรเทโวออกพรรษา นะครับ ในภาคอีสานนะครับอาจจะบ่ทุกจังหวัด
เดือนสิบเอ็ดพ่อเพ่ง
อ่านะครับอาจจะหลายๆจังหวัด
ขันอยู่น้องคายบ้านห้อยพระโคดมทานผู้โทเฮาสืบโตเดือนสิบเอ็ดกะจังโท สาแท้ขันสู้ปีเดือนสิบเอ็ดมองนี้คือวันออกพรรษาพระสัมมาโคดมเทศนาสอนสีออกพรรษาปีนี้สิมีบุญกฐินบ่หาอ้อไว้
ผมว่าเป็นคนหน่อยๆพี่น้องเอ้ยบันกะย่อมเนี่ยครับ
ลำให้มาซอยงานออกพรรษานี่ละท่านอย่าลืมอ้อรัตนา
นี่คือเฮี้ยนคนละไอ้เฮี้ยนละคนสองคนบัดมาบึง
มาจากแดนอีสานเฮา
เพราะว่าเป็นแผลพันหมดละครับ
ฝากซื้อรัตนาไว้ขั้นมีงานให้ไปใส่อยู่ทางไก่นองก็ว่า
ไอ้บอกไม่ได้ยินดอกไม่ได้ยิน
นอพี่นอ
ยินแต่ในนี่
ถือกระเป๋าผ้าจันมาลำให้ค่าบ่แพงบ่ว่าฝนบ่ว่าแรงว่าตั้งแต่นอไปหาออกพรรษาอย่าลืมนางอย่าลืมนางแม่เอ้ยนอปีนี้ออกพรรษาละเด้อพี่ไปทำบุญตักบาตรเทวญาติน้ำให้
ครับ ก็เป็นประเภทนี้พอพี่น้องผมว่าเป็น ง่ายยากเอ่อหลายก็ประเภทนี้เนาะเพราะว่าเห็นมาแต่ผมว่าท่านเกิดพี่น้อง
จงฟังไว้
หลายสู่อายุคนนะครับ
แม่นละสู่คนจงฟังไว้
เข้าพรรษาออกพรรษาก็คือ
แม่นละสู่คน
ตักบาตรเทโว
เอ้
พี่น้อง
ยนอ
ตักได้มือเดียวมือนี้แหละพี่น้อง
โอ้
อ่า
ยนอ
เมื่อวานนี่ออกพรรษา เมื่อนี้ตักบาตรเทโวพี่น้อง ตักบาตรเทโวแล้วโทษนะครับหลวงพ่ออาจารย์อยากสึกก็สึกได้มือนี้พี่น้องเมื่อวานสึกมาได้
แล้ว
ยังไม่ครบไตรมาส
เดือนสิบเอ็ดเพ่งสิ้นพรรษาครบไตรมาสออกพรรษาลาพระเจ้าลมตองเบิกสวัยในตอนนั้นเดือนเพ็ญสิบห้าคำจากหัวขาวหัวดำถือข้าวตอกดอกไม้
ฮะ โอ้ผมก็ได้ยินเด้เพราะว่าเขาจะได้ไม่อย่างเดียว
สาไทยดอกแห่เทียนเวียนทักษิณสามครั้งเสียงกองดังของมุง
อยู่ เอาไป อ่าครับ
ตึง มุง ตึง มุง นุ่งผ้าไหมใส่สโลงผู้สาวเย้ยดอกบ่าวเสียงอายทิดเทียงเสียงจันน้อยสิกออกมาแต่ปีก่อนสาวบางอ่อนอำพรผ้ากันถือดอกไม้ เทียนพร้อมเจ้าแหน พุทธบริษัทแน่นในศาลาคุ้มปวงสาวสำเล็กบ่าวสำน้อย
ครับนี่เป็นนะครับพิธีกรที่นะครับ ใส่บาตรหรือว่าตัดบาตรนะครับก็มีพิธีกล่าว
หัวยิ้มใส่ขัน สารพันพากันลองประสันกันจะเนื่องมีประเพณีจารีตไว้
ครับหลายขั้นตอนอยู่ เพราะว่าเราทำบุญด้วยใจพี่น้องเป็นประเพณีสืบสานกันมาตั้งแต่ปู่แต่ปู่
ของเขาแต่ปฐม พากันส้มตามท้องลำของบังไฟนาคจากน้องคายลงสู่ไต
ครับ เออท่าน ครับ พอมัคคทายกพี่น้องมาเราเอิญเนาะ
พ้นพิสัยป่าคามีดวงไฟประหลาดพุดขึ้นมาจากน้ำลำทองดอกแม่ของ
ครับ อ่า พาลูกหลานเก่าพาพี่น้องเจ้าบ้านเก่า
ขึ้นน้อยหลายเป็นมองมองหายบับเอาอาสันมุกดาหารดอนตาลปากแซงนาแวงพุ่นบุญบ่หลายบ่เห็นซ้ำบังไฟของพญานาคมาจากไตน้อ
ขอ
แผ่นพื้
ขอบคุณมากคารวะหลังจากที่
นขันเมืองก
นะครับ ออกพรรษามาสามเดือน
วง แม่นยานไกลขันเมืองกวง
เต็มๆพี่น้องมานี่กะ
แม่นยานไกล
เป็นมือ ออกพรรษาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ย ละน้อง
ทั้งหมดที่เห็นในภาพพี่น้องเป็นพี่น้องบ้านโนนพยอมหมู่แปดศรีสว่างล้วนๆครับไม่มีผู้อื่นมาแจม
แล้วมาปรากฏจากใต้เมืองใหญ่บาดาลนาคถวายโพธิญาณศาสดาโนเป็นเขานาคเขาศรัทธาเจ้าสะพันยูองค์พระบาทนาคราชเขาศรัทธากราบไหว้บูชาท่านดอกสู้ปีเริ่มแต่ขึ้นสิบสี่สิบห้าค่ำแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไทยกับลาวไผ่นอเหตุต่างกระถามกันโซเบิ่งคนอเอเน่นแสนทวีล้นลังนั่งอยู่ริมฝั่งน้ำไปเที่ยวดอกเบิงสมสองฟังโขงแตกต้มต้ม ต้มต้ม คนละฟังไทยลาวฝรั่งขาวลาวเจกดอกต่างหน้าหน้าเสือแสงเหือไฟน้ำมันไต
สาธุ
เป็นไปรูปต่างๆแข่งขันกันเปลี่ยนวางตามลำของของหวยไข่เชิญให้ดอกเที่ยวสมถึงวันไตมาดมุมวันออกพรรษาวันประวรนาสุดหมู่พระสงฆ์องค์ทานสังฆทานเตรียมพร้อมทำบุญตักบาตร
ครับด้วยความเคารพเจ้าของภาพและสถานที่เนาะพี่น้อง
น้ำลงสู่พื้นทานให้ญาติโกหรือเปโตฝูงเสือซุ้มเขาบ่มีญาติบอกแม่ธรณีนาถส่งผลทานเอินให้เขาดันดอกสู่ตนสัตว์เป็นตายมิตรสหายก็ให้พ้นจากหน่วยอบายภูมิซุ่มเป็นทุกข์ให้หายทุกข์ผู้มีสุขให้สุขยิ่งยาจริงจังขังเว้นถอนไม้ปองพญาบาทยาอาฆาตมา
ครับพื้นที่คนน้อยบาทน้อย นะครับกระทำบุญด้วยใจ
กลายหมายจ้องดอกจ้องกรรมจำเอาธรรมของพระเจ้าในพรหมวิหารสีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสีขอเฮาสิพ้นดอกห่วงเว้นวิทเดือนเพ็ญมาแล้วแลมหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดพระสัมมาเสด็จลงจากดาวดึงฟ้าขึ้นไปจำพรรษาอยู่สวรรค์สันฟ้าโปรดพุทธมารดา ทั้งสันฟ้าพรรษาหนึ่ง
ครับขออนุญาตฝากนะครับ
นอ อยู่สั้นดาวดึงออกพรรษาจากฟ้า
ไปอีกนะครับสิบเจ็ดสิบแปดนะครับตุลาจะฮอดจะถึงอันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นบุญมหากฐินสามัคคีพี่น้อง
เสด็จดันดอกดวนลง ฝูงงูโขงเอกหายน้อยใหญ่ใส่ยิ่งอึงคะน
ครับในชุมชน
ึงแซวสร้างละนันเนื่องไปเป่า
บ้านโนนพยอมหมู่แปดศรีสว่างบนทรายร้อยเอ็ด
บางคนมีจานเขาบางคนมีทูบดอกทั้งเขาตอกดอกไม้ บูชาไทยขนอโพ
นะครับกะอ่ะผมกระชี
วันตักบาตรเทโวคือมือนี้ทุกทีออกพรรษา
เบาอีกเจหนึ่งก็ดอก นะครับกฐินสามัคคีนะครับกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอา
พุทธองค์ลงมา ลง จากดาวดึงฟ้าเฮาคนบูชาไหววันมงคล
ขออนุญาตแจกนะครับขอบคุณ
สมัยสิบเอ็ดแลม
พี่น้องเจ้าภาพกฐินที่จองมาหลายละพี่น้องหลายละหลายสิบกองละเนาะโอ้ยเป็นยังบุญยังบุญพี่น้อง
หนึ่งคำให้คนจำออกพรรษาคนบูชากราบไหว้กันลงไไปกะหุ่นลัน
นี่คือบุญ
พ่อแม่ทุกหมู่บ้านพากันจือจำโจดขันติอดทนทำเพื่อประเพณีไว้ฝูงเล่าวไทยได้ย่อน้อมถวายวันอันลำค่า วันเวียนเทียนออกพรรษา อย่าปล่อยปลา
เป็นว่าสามัคคีคือพลัง
ให้ทรงสร้างแต่ฝ่ายเดียวให้ทรงสร้างแต่ฝ่ายเดียวเกี่ยวมวน
ความ ความอดทนความเข้าใจพี่น้องความอภัยให้กันครับเป็นบุญมหาศาลครับ
มวน นอ
จึงบอกว่ากำลังใจไม่ใช่ยาแต่มีค่ามหาศาลเนาะพี่น้อง
โอ้ ยนอ โอ้ยนอ
ครับ
เอ้ยละนอ
ครับได้ยินเสียงของโอ้ยพี่น้องมีแห้งใจ นี่แหละคือบุญเป็นว่าได้ยินเสียงกองเสียงคองแล้วมีความสุขกายสบายใจก็เป็นบุญ
โอ้ยละนอ เดือนสิบเอ็ดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมสา ออกพรรษาลาพระเจ้า ขันมาแล้วแม่นละกาหินขันมาแล้วแม่นละกาหินสายฝนลิน โอ้ ยน้อย ละน้อง แล้วมาสิได้ก้าวเรื่องวันออกพรรษาศาสนาพระโคดมตั้งแต่เนิ่นนานกี่สองพันปีมาแล้วกลับไปไปหาลอยกลัวคนซัวกลับเกิดขึ้นหลายลอยกลัวผู้ดีเดือนสิบเอ็ดมองนี้เพิ่นเอิ้นว่าวันเพ็ญออกพรรษา
ครับนี่คือนะครับชุมชนในบ้านโนนพยอมหมู่แปดศรีสว่างพุทธาร้อยเอกพี่น้องเขตภาคอีสาน
องค์พุทธคุณจอมเขา
ครับผมก็บ่แน่ใจว่าใน
หลังปวารณาเขาพรรษาบ่ได้เพียนบ่ได้ขาขาด
ภาคอีสานนี่นะครับจะทำ พิธี นะครับตักบาตรคือกันทุกจังหวัดบ่นะครับผมบ่ยืนยันเด้อพี่น้อง
ไป ดอกคำคืน ขั้นหาก มีเรื่องหายพักไว้ก่อนสัตหะ
ว่าผมบ่ได้ไปทุกจังหวัดแต่ว่าในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ปฏิบัติกันทุก
นี่ละข้องของพระอยู่ประจำแรงเศร้า
ทุกอำเภอพี่น้องครับทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน
ภิกษุสงฆ์พากันเข้าพรรษา ประจำที
ทุกแขนงแข็งเขตเบิด
คือแต่ปางก่อนกี
กูหมองในร้อยเอ็ดกับจังหวัดอื่นผม
สมัยเจ้านอพุทโธ
ขออนุญาตครับบ่
มีพระสงฆ์หมู่หนึ่งนั้นเดินอยู่บ่มีหยุด
บ่ยืนยัน นะครับ
ฤดูการทำนาให้สวนหวนหัวเลยเราบัญญัติไว้ฤดูฝนเขาวานนิมนต์สงฆ์หมู่ทาน ประจำมองคันวัดว่าได้สามเดือนแล้วแม่ป้าจังค่อยออกพรรษาได้บำเพ็ญภาวนาบ่ได้ไปใสแท้เดือนสิบเอ็ดเพ่งแจ้งจึงเล่งยานได้ปล่อยฤดูฝนหา คอยหนาวจอยสิคอยมาอีกกับข้าวหนึ่งนั่นองค์เอกพระโคดมได้ไปจำพรรษาอยู่ดาวดึงสันพุทธบิดานั้นพระบิดาก็ได้อยู่แสดงธรรมเทศหูสองท่านพ่อแม่ฟังไปทรงเนาอยู่ยังเทวโลกแดนสวงเดือนสิบเอ็ดพ่อเพ่งกะตาวลงมาไต่เสด็จบันไดแก้วบันไดเงินทองแทงมาจากพรหมโลกแจ้งแสดงเรื่องเรื่องพระธรรม
ภาพอาจจะบ่ชัด นะครับ ว่าโทรศัพท์ถือผล ครับ ผมว่าเป็นบ้านเนี่ยน้อยพี่น้องเอ้ยจังไหนจังพ้นจังไหนจังสิบ่ไปแปรพันต่อบ้านนับจักห้าหกเทื่อเนี่ย
เสด็จมาจากยังเทวโลกเทโวเสียงไสโยโห
ครับ
หับทรงทางพระองค์ไทยซุ่มหมู่เทวดาภายตามลง
ที่เห็นอย่างอยู่ในขณะนี้พี่น้องเป็น
มา ส่ง มนุษย์โลก
นะครับบุคลากร
ทางที่ดอกหมูเฮา
หมู่แปดนนพยอมล้วนๆครับล้วน
ได้เตรียมข้าวตอกต้มขนมห่อเตรียมหาใส่บัตรเท
ๆปัจจุบันก็เห็นคือเห็นเฮี้ยนคนละคนสองคนบัดอยู่นี่ขึ้นหลายเถอะ
วาดอกหมูเทโวเจ้า
นี่แหละครับพี่น้อง คำว่าบุญใครก็อยากทำพี่น้องผมก็อยากทำ
องค์น้ำพุทโธเงาฝูงเทโวเสด็จทรง
นะครับ นะครับทำบุญ อ่า
ลงมาโลกลุมไต่
นะครับเพิ่นบา
วันนี้ดอกดังกัน
แสวงหยังกับบ่ทอแสวงหาบุญ
เป็นมาแต่มือนั่นเพิ่นตักบาตรเทโว
ครับ
ออกพรรษาลาสงนอพระองค์ปางกีเดือนสิบเอ็ดเพ่งนี้ดอกปีสางนางป่าเทวดาอยู่ดาวก็มาเยี่ยมมนุษย์คนไผกะแตกจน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 
ครับย้ำอีกทีนะครับด้วยความเคารพเจ้าของภาพและสถานที่พี่น้อง ผมถ่ายทำวิดีโอลงคลิปลงช่อง
มนุษย์โลกหมู่ผีธรณีดิน
นะครับด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ
หมู่ย่อมถ้วยไทยโลกยินดียินได้
มีเจตนาดี
ไผมันส้มซืนหกหมื่นโลกธาตุทวนสวงสันดอกซืนเซลสิบเอ็ดเพ่งนี้แล้วพญานาคนาคาขุดจุดบังไฟในโค้งบอกหมู่คนเฮาพร้อมฝูงนาคาพญาน้อมจุดบังไฟมาฝากพญานาคขึ้น
บ่ได้มีเจตนาอะไร นะครับ ครับ ร้อยแปดสิบคลิปที่ผมลงไปนะครับด้วยเจตนาดีนะครับพี่น้องเรื่องจริงทั้งนั้น
ดาบดอกแม่คงเมืองหนองคายซาโป งซาโป
นะครับ
ง ดอกเศร้าโลกตะลึงเงือดพ้นพิสัยเห็นกันดอกฟังลำทานหล่น
ขอบคุณ นะครับ สมองสุบอนขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่มขอบคุณทั้งแปดพันกว่าคน
ฝูงหมู่คนเหนือไตหลับไหลไปยาวยาว
นะครับ
สะพานใหม่ไทยลาว
นี่คือเรื่องจริงนะครับ
มิตรภาพ รถไฟใหญ่คำฟังเล่า
ออกพรรษาตักบาตรเทโว
บ่ท่านเห็นก็ให้เฝ้าไปเบิ่งลำโขง
ครับบ้านน้อยก็เฮ็ดน้อย นะครับ
เดือนสิบเอ็ดพ่อเพิ่นกันอยู่หนองคายบ้าน
หลังจากอยู่บ้านโนนพยอมแล้วนะครับก็จะไปบ้านใหญ่
ห้อยพระโคดมทานผู้โทเฮาสืบต่อเดือนสิบเอ็ดจังพอ
นะครับไปบ้านใหญ่บ้านไหนพี่น้องบ้านใหญ่ ในเขตละแวกแถวนี้ก็ไปบ้านพือพดนะครับพือพดพ้นกัวหมู่สองตำบลทุ่งศรีเมือง
สาเทกันสู่ปี เดือนสิบเอ็ดมองนี้คือวันออกพรรษาพระสัมมาโคดมเทศนาสอนสี
นะครับ หลวงพี่ขออนุญาตครับ
ออกพรรษาปีนี้สิมีบุญกฐินบ่
อ่า กันเนาะครับผม ระวังไว้ครับ
หาอ้อไว้แล้วบ่ มาลำให้ว่าซอยงานออกพรรษานี่ละท่านอย่าลืมอ้อรัตนามาจากแดนอีสานเฮาฝากซื้อรัตนาไว้คันมีงานให้ไปใส่
ครับ เอ่อ
อยู่ทางไกลน้องบ่ว่า
ขออนุญาตเจ้าของ คอลัมน์เดอร์นะครับเอ่อขออนุญาตถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ขออนุญาตด้วยครับ
นอพี่นอ ถือกระเป๋าผ้าจัน มาลำให้ค่าบ่แพง
เอ่อ
บ่ว่าฝนบ่ว่าแรงว่าตั้งแต่นอไปหาออกพรรษาอย่าลืมนางอย่าลืมนางแม่เอ้ยนอปีนี้ออกพรรษาละเด้อพี่ไปทำบุญตักบาตร
ขอบคุณ ครับขออนุญาตเจ็บทุกจบทุกคลิป
เทโวญาติน้ำให้
คุณดำรงอุ่นน้ำเที่ยงเลยพี่น้องเอา
จงฟังไว้
ขอบคุณและขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม
แม่นละสู่คนจงฟังไว้
ทางช่องยูทูบทั้งกลุ่มต่างๆพี่น้องทั้งเพจทั้งไลน์พี่น้อง
แม่นละสู่คน
ประมาณหมื่นกว่าคนเนาะขอบคุณหลายๆก็แล้วกันนะครับ
เอ้ ยนอ
นี่แหละบุญตักบาตรเทโวนะครับ ทั่วภาคอีสานผมไม่ยืนยันแต่ที่แน่ๆคือร้อยเอ็ดทุกอำเภอขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับผม